สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องช่องนุ ธนากรสไตล์ครับ มื้อนี้ก็มาเที่ยวป่าบ้านคูซอดพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้หยังหรือบ่ได้หยัง แต่ว่าเข้าป่ามาแล้วพ้อดอกไม้สวยฉ่ำพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง ไม่ได้เข้าป่านานนะครับ ไปดึงหน้ามาใหม่นะครับ ก็บ่ทันฮู้ว่าสิมีหยังอยู่ในป่า <laughs> ตอนนี้ก็ย่างทั้งหนทางครับ บ่ทันกล้าเข้าป่าเนาะ อ่ะ มาลองเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าสิมีหยังแหน่ในป่า พ้ออีหยังก็สิถ่ายมาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนุ ธนากรสไตล์ด้วยนะครับ บรรยากาศในป่าของเฮาครับพี่น้อง ฝนก็เพิ่งตกเช้า มันก็แบบเลิศๆอยู่ แต่วันนี้ป่าที่บ้านคูซอดยังไม่มีอะไรนะครับ นี่เฮามาเบิ่งสังเกตตามโพนตามผาครับพี่น้อง ยังบ่ทันมีหยังอยู่ แต่เห็นมันก็คือสิโผล่จุลุจิลิเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีหยังนะครับ เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆล่ะ ปื๊ด เห็ดมันปูจ้า เห็ดมันปูจ้า มันหังดอกน้อยเนาะพี่น้อง กินบ่ได้ดอกนี้ มาพ้อละดอกหนึ่งจ้า โอ้ย ตะลุโตนสาด หักเอาเลย บ่ได้เอาหยังมาพี่น้อง เอามาแต่กะต่า <laughs> เสียมก็บ่เอามา อ่ะ หังดอกใหญ่ ไปกันต่อจ้ะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเห็ดพี่เบียร์ <laughs> กินบ่ได้ เอาไว้ก่อนจ้า โอ้ย เห็ดรวมญาติ แถวบ้านข่อยออกเป็นหมู่พุ้นเด้ แต่ว่าอยู่ป่านี่ออกน้อยหน่อย เห็ดรวมญาติพี่น้อง อยู่นำป่านำดงครับ มื้อนี้ เห็ดก็หายากครับพี่น้อง เข้ามาป่ามื้อนี้เติมน้ำมันมา 200 ยังบ่ทันได้หยังอยู่ เบิ่ง <laughs> ยังได้กะต่าเปล่าพี่น้อง การมาป่านี่บ่แม่นว่าธรรมดาเด้ มันก็ต้องมีการลงทุนลงแรงนะครับ มาฮอดแล้วแล้ว ก็ต้องมาหาบ่อนจอดรถ มาหาปล่องเข้า ก็ต้องมาเดามาลุ้นว่าเห็ดสิออกหรือบ่ออก ก็ต้องมารอมาถ่าอีกนะครับ ไปหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ค่าใช้จ่ายก็หลายนะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ใดสิมาป่าก็คิดเบิ่งดีๆเด้อ อ้าว ก่อนสิหาทางออก เฮาก็ย่างมาเรื่อยๆ อันนี้คือสิแม่นฮอยเขาเอาเห็ดปวก พี้แปนเบิดพี่น้อง แต่ว่าเห็ดอันนี้ก็สวยครับ สวยงาม สวยงาม เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง สวยงามครับ ความจริงใจอยู่ในธรรมชาตินะครับ สิ่งที่มันมีนะฮะ สิ่งที่ธรรมชาติเพิ่นสร้างขึ้นมาครับพี่น้อง เฮาก็ได้มาเบิ่งมาแนมฮีลใจนะครับ ถ้ามีความเครียดก็มาเข้าป่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจสิคลายเครียดได้หลายเติบครับพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่งใกล้ๆ มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับ ว้าว สวย พี่น้อง อันนี้ธรรมชาติสรรสร้าง ธรรมชาติปรุงแต่งนะครับ อากาศก็ดีพี่น้อง โอโซนมีผลต่อปอดนะครับ เลือดเฮาก็จะดีพี่น้อง สุขภาพเฮาก็จะดี มาย่างออกกำลังกายอีก โอ้ ได้หลายอย่างแฮงครับในการมาป่า เอา บักนุก็มาป่า มาพ้อเห็ดอันนี้ โอ้ย สูนให้เลนส์กล้องเลยพี่น้อง กลับไปจะได้ไปซื้อเลนส์ใหม่ เห็ดสาหร่ายบ่ เห็ดหยองบ่ เห็ดหยังก็บ่ฮู้ อ้าว แต่ว่าก็เอาไว้เบิ่งล่ะเนาะ เห็ดมันปูก็ออกอยู่เป็นหม่องอยู่เด้อครับ แต่ว่ามันทั้งดอกน้อยเนาะ เห็ดป่าดินทรายครับ บัดเห็ดปวกมันดอกใหญ่ขายาวเด้อพี่น้อง ไป มาพ้ออีกแล้วจ้า อุ้ย เห็ดขี้เถ้าใหญ่ อันนี้สิแม่นราชินีเห็ดนะจ๊ะ เห็ดขี้เถ้าใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสลาผ้าไปแล้วก็เอาลงไปเป็นเชื้อ เอาใบไม้ปกไว้นะครับ อย่าให้สปอร์เขาตกลงขี้ดินนะครับ ให้เขาไปเป็นเชื้อต่อไปครับพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดอิหยังเนาะ เอ้ย สมาเห็ดตูบหมูบอยู่แท้ ว้าว เห็ดเผิ้งกระเบาบ่ อ่ะ เอาไว้ก่อนพี่น้อง บ่เก็บ มันเฒ่าแล้ว เอาไว้นี่ละ ไว้ให้เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นเชื้อต่อไปเนาะ มาดู เห็ดเผิ้ง อันนี้ก็เห็ดเผิ้ง โอ้ เห็ดเผิ้งน้อยจ้า หัวหยอง ต้องเอาไปแกงกะแซ่บ แต่ว่าบานละ มันได้น้อยวันนี้ เอายัดไว้ในเหง้าไม้ไปเป็นเชื้อคือเก่าจ้า อีหยังแดงๆนั่นพี่น้อง สิพาเบิ่ง อุ้ย เห็ดกอแดง เห็ดกอแดง เห็ดกอแดงจ้า เห็ดน้ำหมากเนาะนี่ เอิ้นว่าเห็ดน้ำหมาก เห็ดกอแดง อันดอกก็งามๆครับพี่น้อง แต่ว่าก็สิบ่เอาคือเก่า <laughs> มาสำรวจซื่อๆ ดีใจเนาะ พ้อหยังก็บ่เอาบักหนูเอ้ย ต้นไม้ต้นนี้คือสวยแท้ อยากถ่ายพี่น้องเบิ่ง ป๊าด สวยงามครับพี่น้อง <laughs> ในป่ากับบรรยากาศดีดีครับ อยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสเบิ่งติล่ะ ว้า ถ้ามีเห็ดออกเนี่ย คนก็สิย่างเต็มนะครับ อันนี้ก็ภายในป่านะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง อากาศสดใสนะครับ มีเห็ดให้เบิ่งหลายอย่าง แต่ว่าบ่ได้เก็บ <laughs> ต้องสำรวจเบิ่ง ถ้าพ้อเห็ดที่เฮาจะเอา ที่เฮาจะถ่าย ก็ยังจะถ่าย ยังจะเก็บนะครับ <laughs> เอ้า บัดนี้สิเมือก่อนครับพี่น้องเฮา มื้อนี้ถือว่าบ่คุ้มค่ากับการมาครับ แต่ว่าก็ฮีลใจนะครับ ได้ฮู้แล้วว่าเฮามาแล้วว่าเห็ดบ่ออกนะครับ ป่านี้นะครับ เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่เนาะ ออกรอบหน้า เฮาจั่งมาว่ากันใหม่ครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ในกะต่าก็บ่ได้หยังเด้ น่ะ บ่ได้หยังเลย แต่ว่าก็อยากมาครับ อยากมาเบิ่ง อยากมาเบิ่งมันฮู้ว่าออกหรือบ่ออกนี่ครับ บัดนี้ก็สิกลับบ้านซะก่อนครับ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ